สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาจะเบิ่งหน้าเถอะ <laughs> นะครับ เอามื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้นะครับ แหนเป็ดเล็กนะครับพี่น้องซึ่งได้นำเสนอไปหลายคลิปนะครับ ซึ่งก็บอกประโยชน์ของเขาไปเรียบร้อยนะครับ ใช้เป็นอาหารสัตว์อาหารปลาเนาะโปรตีนสูง 20-40% มาเบิ่งคุณสมบัติพิเศษของแหนเป็ดน้อยนะครับแหนเป็ดเล็กนะครับ ที่เขาบอกว่า <coughs> บำบัดน้ำเสียได้ผลโดยเฉพาะพวกอ่างปลาหรืออ่างบัว น้ำขังอจไอแกะนี่นะครับพี่น้องแหนเป็ดจะเฮ็ดให้น้ำสะอาดได้ซ้ำใดเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งน้ำในแอ่งนี่ แต่ก่อนนะครับ น้ำตัวนี้สิวยอดยอดเขียวจักแลจักหยังคุณกับคุณนะครับพี่น้อง แต่เมื่อแหนเป็ดเจริญเติบโตก็เฮ็ดให้น้ำในบ่อนี่ใสขึ้นเอาพี่น้องจะเห็นอ่างอยู่ใต้เนาะมันคำในจังหน่อยนะครับ จะเห็นใสจนเห็นพื้นนะครับ เห็นกระถางบัว เห็นปลาหางนกยูงลอยไปลอยมา กลิ่นของน้ำ ก็บ่เหม็นนะครับเอาเบิ่งมือเบิ่งมือขันสิว่าบ่ใสก็ได้แต่กี้น้ำอ่างนี่ขุ่นนะครับ จนคิดว่าสิท้ายทิ่มนะครับ จนคิดว่าสิ ตักเอาไปหดต้นไม้ซะให้มันแล้วมันขุ่นนะครับ แต่พอแหนเป็ดเล็กแหนเป็ดน้อยมาเจริญเติบโตอยู่นี่ นะครับเฮ็ดให้น้ำอยู่นี่ใสขึ้นเลยพี่น้องเอาเห็นมือบ่นะครับ เห็นมือบ่นะครับปลาหางนกยูงแล่นไปแล่นมานะครับ <coughs> เป็นหยังจังน้ำจังใสสะอาดได้ปานนี้เพราะว่าแหนเป็ดเขามีคุณสมบัติในการกำจัดขยะอินทรีย์ในน้ำก็คือสารอินทรีย์ต่างๆ ที่มันแขวนลอยอยู่ในน้ำนี่พี่น้องเฮ็ดให้น้ำขุ่นนี่ อาจจะเป็นพวกแร่ธาตุสารอาหารต่างๆ หรือแร่อีหยังก็แล้วแต่ที่มันละลายอยู่ในนี่นะครับรวมทั้งดินนะครับ มันจะดูดซับเอา สารอินทรีย์ที่ปนอยู่ในน้ำนี่ มาเป็นอาหารของเขานะครับมาเป็นอาหารของเขา แล้วก็ย่อยสลายให้เบิดไปนะครับ เอามาสร้างใบสร้างโปรตีนสร้างหยังก็ สุดแต่เขาสิเฮ็ดได้เนาะนะครับนี่คือคุณสมบัติพิเศษของแหนเป็ดเล็ก เหมาะที่จะเอามาบำบัดน้ำเสียโดยเฉพาะพวกน้ำ อ่างบ่อเลี้ยงปลาหางนกยูงมั่งละ <coughs> อ่างบัวมั่งละ หรือกระถางอ่างต่าง ๆ ที่พี่น้องเฮาเฮ็ดอยู่น้ำต้นไม้ต้นไรนี่นะครับ อ้าวนี่ก็แหนเป็ดนะนี่นะแหนเป็ดนะ <laughs> นะครับอ่ะนี่คือคุณสมบัติพิเศษของเขานะครับเฮ็ดให้น้ำใสได้จริงพี่น้องลดกลิ่นเหม็นบำบัดน้ำเสียนะครับ เพราะว่าแหนเป็ด เล็กคุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือใส่กำจัดน้ำเสีย ซึ่งหลายท่านที่ได้ทดลองมาแล้วก็ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโอเคว่าซั่นเด้สุดยอดได้ผลว่าซั่นขวัญใจชาวทุ่งก็เลยลองเบิ่งเนื่องจากว่าน้ำในบ่อนี่ มันขุ่นมันดำนะครับ ก็เลยเอาแหนเป็ดมาปล่อยใส่แล้วก็ปล่อยเขาเจริญเติบโตที่จริงตักไปให้ปลาหลายเที่ยวเลยพี่น้องสำหรับแหนเป็ดบ่อนี่เนาะ นะครับนี่ตักไปให้ปลาหลายเที่ยวแล้วแต่เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ถ้าแม้ว่าน้ำนั่นจะมีขยะอินทรีย์หลายปานใดก็อย่านะครับ จะทำให้แหนเป็ดเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นคือเขามีปุ๋ยนั่นเองนะครับพี่น้องเขาจะย่อยได้ดีขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งบรรดาจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในหากของแหนเป็ดนี่ก็ทำงานได้ดีเนาะพี่น้องเนาะทำงานได้ดีย่อยสลายขยะอินทรีย์ในน้ำได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ เห็นบ่ใสงามเลยนะครับ ที่แรกว่าสิตักทิมแล้วน้ำอ่างนี่คุณอิเล่อยู่ นะครับพอแหนเป็ดปล่อยใส่แล้วก็เฮ็ดให้ น้ำใสพี่น้องจะมองเห็นก้นอ่างเลยเอาเบื่อบ่ชัดเจนแค่เบิ่งมือเบิ่งมือนะครับเบิ่งมือนะครับส่วนที่เป็นวัสดุ เป็นหินเป็นดินเป็นหยังมันก็จะตกตะกอนไปได้พี่น้องบัดนี้ตกตะกอนไปนี่ นะครับนี่จะตกตะกอนเป็นทรายนะครับส่วนที่เป็นอินทรีย์ ที่สามารถย่อยสลายได้ก็ถือแหนเป็ดเมี่ยนไปเรียบร้อยเนาะนะครับ กลิ่นเหม็นกระโบมีนะครับพี่น้องแต่เกาเหม็นเนี่ยนี่นะครับเหม็น นะครับแสดงว่าแหนเป็ด ช่วยบำบัดน้ำเสียได้เป็นอย่างดีแต่จะดีในเมื่อน้ำนั่นมีลักษณะ ตื้นๆในจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้าเอาไปใส่ห้วยใส่ห้องบักใหญ่ๆสิก็อาจจะบ่ได้ผลปานใดเนื่องจากน้ำมันลึกแต่เหมาะกับพวกอ่างบรรดาอ่างปลาอ่างบัวอ่างหยังที่เขาเลี้ยงเนี่ยนะครับ แล้วก็ปลานั่นนะครับจะเป็นปลาขนาดเล็กที่บ่สามารถกินแหนเป็ดนี้ได้นะครับถ้าเอาไปปล่อยใส่อ่างปลาใหญ่หรือปลาที่กินแหนเป็ดเป็นอาหารอยู่แล้วมันก็อาจจะบ่ทันบำบัดน้ำเสียละ นะครับจะถือปลาบำบัดมันไปก่อน นะครับ นี่นะครับถ้าเป็นอ่างที่เขาอาจจะปลูกต้นไม้น้ำไม้ยังโซ่สินะพี่น้องนะครับ ก็ปล่อยปลาหางนกยูงเล็กๆเพื่อกินลูกน้ำนี่ซึ่งเขา บ่กินแหนเป็ดนี่ นะครับก็จะเฮ็ดให้แหนเป็ดนี่คุ้มน้ำแล้วก็บำบัดน้ำเฮ็ดให้น้ำมี คุณภาพดีขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ ตะกี้น้ำ บ่อนี่ คุณเอเล่เป็นยังจะปล่อยไม่คนที่เนื่องจากว่าปั๊มเฮ็ดน้ำตกน้ำพญานาคพ่นน้ำเนี่ยมันตายเมื่อมันตายก็เลยบ่มีใครสนใจปลาที่ไว้จังซี่ล่ะนะครับ พอเอาในเป็ดมาปล่อยใส่แล้วปรากฏว่าน้ำมันใสขึ้นนี่พี่น้องนี่นะครับ ท่านใดที่อยากจะบำบัดอ่างบัวอ่างเลี้ยงปลาในบ้านบ่อปลาเล็กๆรอบบ้านนะครับ ที่อาจจะส่งกลิ่นเหม็นกลิ่นหยังจังซี่ นะครับก็ ลองปล่อยในเป็ดลงไปเด้อพี่น้องเด้อคันปลาบ่กินเบิดก้อนนี่เขาสามารถบำบัดน้ำเสียได้เลย ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะสำหรับแหนเป็ดคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือบำบัดน้ำเสียได้เยี่ยม โดยเฉพาะในบ่อเล็กๆจังซี่เนาะ นะครับพี่น้อง <coughs> เอาคลิปนี้คงจะสั้นๆแค่นี้นะครับพี่น้องค่ำแล้วอาจารย์จะบ่เห็นหงเห็นหน คลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ นะครับผู้ใดมีอยู่แล้วก็ลองเพาะขยายเลี้ยงไว้เด้อพี่น้องเด้อประโยชน์เยอะแยะเลยสำหรับแหนเป็ดนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแหนแดงนี่แหละไปอยู่นำกัน <laughs> นะครับมาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
ไปขายของ
คลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ